คุณผู้ชมช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 แล้วนะครับ กลุ่มแรกที่ประกาศกันก็เป็นกลุ่มธนาคาร ตอนนี้ก็ทยอยเห็นออกมาบ้าง แล้วก็พอตัวแรกอย่างทิสโก้ออกมาดีเนี่ยก็ทำให้เกิดแรงซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคารหลายตัวเหมือนกันนะครับ วันนี้อยากจะเจาะลึกกันตัวหนึ่งธนาคารกรุงเทพ BBL นะครับนักวิเคราะห์เราหยิบมาคุยกันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวคุยกันกับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบล.ดาโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้แบงค์คึกคักทีเดียวนะครับเราหยิบตัวแบงค์กรุงเทพมาเล่าให้ฟังภาพรวมก่อนทำไมเลือกตัวนี้ฮะ
ครับ อืม ครับคือจริงๆเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยจริง ผมคิดว่า มีความน่าสนใจละหลังจากประชุมกนง.รอบนี้
อืม ครับ
มีสัญญาณหลายอย่างนะคือที่ BBL มาเนี่ยจริง ไม่ได้พูดกลุ่มแบงก์แล้วเอา BBL ตัวเดียวเลย
ครับ
ว่าเราชอบ BBL ในมุมมองผมเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเรื่องของภาพใหญ่ก่อนที่ทางดอกเบี้ยเนี่ยกลับมาเป็นขาที่แบงก์ไม่เสียประโยชน์
ฮะ
อ่ะ อันที่สองคือ ตัว BBL เนี่ย เราเชื่อว่า ตัวการบินไทย จะมีผลประโยชน์ ซ่อนอยู่ที่เขาตลาดจะยังไม่ realize เท่ากับแบงก์ตัวอื่น
อา
อันที่สามก็คือ เป็นหุ้นที่ถูก แล้วก็ ถูกราคาถูกแล้วก็ถูกคาดหวังว่าเป็นหุ้นที่มีปันผลน้อยที่สุดแต่ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลง
อา
ว่าอาจจะเริ่มที่จะไม่ถูกละ
โอเค
แล้วก็ปันผลอาจจะเปลี่ยนมุมนะก็เป็น3ตัวที่3ประเด็นที่ถูกที่ว่า
อา
น่าสนใจที่จะเลือก BBL ถ้าสมมติทั้งแบงก์เนี่ยตอนนี้เหมือนดีหมดแหละแต่ผมคิดว่าถ้าเลือกผมเลือกผมจะเลือกแบงก์ใน BBL ตอนนี้
โอเคงั้นคุยทีละเรื่องที่บอกว่านโยบายการเงินจริงๆดอกเบี้ยก็น่าจะยังคงเป็นแนวโน้มขาลงไม่ใช่เหรอครับเรามองว่าจะไม่ได้กระทบกับธนาคารแล้วหรือยังไง
อันดับแรกก่อนนะครับคือกนง.ประชุมรอบนี้เนี่ยจริงๆผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะก็ถือว่าคาดผิดเพราะคิดว่าจะคาดว่าจะลดดอกเบี้ย
อืม
ปรากฏว่าเสียงออกมาก็ไม่ consensus ด้วย 5-2
อืม
แล้วก็ message ที่แถลงข่าวเนี่ยแถลงงานแถลงข้อผลการประชุมเนี่ย
ครับ
ก็ออกมาในโทนว่า ถ้าอ่านจริงๆจะเห็นว่าเขาอาจจะไม่เขาจะตื้อละไอ้ 0.25 ถัดไปเนี่ย
ครับ
จะไม่ง่ายละเพราะว่าเขามองว่า
อืม
เราเคยต่ำสุดที่ 0.5 ในช่วงโควิด
ฮะ
หลังจากนั้นโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 1.25
อืม
แปลว่าเขากำลังบอกขีดเส้นให้เห็นว่า 1.25 เนี่ยเป็นระดับดอกเบี้ยที่เหมาะสมของประเทศไทยในแง่ของ
อืม
growth ที่ระดับ 2% ว่า
ครับ
กันไป 2-3% ตรงนี้เพราะเนี่ย 0.25 ที่เขากักไว้ก็ว่าเขาบอกว่าเก็บเป็น policy space ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่คาดฝันเขาจะเก็บไว้ลด พอในมุมมองอย่างนี้แปลว่าอ่ะ
ฮะ
หลายคนก็ว่าไม่ลดรอบนี้เดี๋ยวธันวาจะลดผมก็มองมันยากแล้วถ้าในมุมมองเขาอ่ะ
อืม
มุมมองจากมุมมองของนะผู้บริหารสภาพ
อืม
เสถียรภาพของประเทศไทยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็น engine ในการ push growth ของ economic นะ
ครับ
เขามองว่าเขาจะเป็น ทำ role เขาในหน่วยการที่เป็นเสถียรภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาอ่านเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยไม่ลดง่ายๆ
อา
คือโอเคจะเหลือลดแต่แค่เหลือแค่0.25ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดกันว่าลงได้ถึง0.5นะคือลงไปเหลือ
อา
1%เลย
ครับ
ถูกไหมอันนั้นแปลว่าแบงก์จะกระทบเยอะ
ใช่
แต่ตอนนี้ภาพมันพลิกกลับมาว่า
ใช่ ถ้าลงได้แค่รอบเดียว
โอเคผมมี
อืม
ลงได้รอบเดียว แล้วก็ไม่น่าจะลงมากกว่านั้นแล้ว
อืม
ถ้าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเหมือนโควิด
อืม
ผมว่าเพราะว่าแบงก์ เปลี่ยนมุมมองผมว่าจากเดิมถ้าเราดูจากที่จะเห็นว่าแบงก์เนี่ยตั้งแต่ลดดอกเบี้ยมาต่อเนื่องเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จาก 1.75 กนง.เนี่ยลงมา 2.25
ครับ
2.5 ในปี 2023 เนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ยเหลือ 1.75 แล้วก็ล่าสุดเหลือ 1.5 เนี่ย NIM ของแบงก์เนี่ย มันเริ่มลงน้อยแล้ว แต่เห็นว่า
อะฮะ
รอบนี้ถ้าเทียบ year on year เนี่ยลงประมาณ 20 bip จาก 3% นิดๆเหลือ
ครับ ครับ
2.85 ใน Q ครึ่งปีแรกถูกไหมฮะ
อืม
แล้ว cost fund เนี่ยลงมา 0.15 คือแบงก์เสียเปรียบแค่ 0.5 เอง 5 bip เองน้อยมากนะจริงๆเดี๋ยวว่าจริงๆแทบจะเรียกว่าล้อไปกับต้นทุนต้นทุนก็ลงตามกับ
อะฮะ
NIM ที่ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ครับครับ
Q3 เนี่ยเรามีลดเป็น1 cut จาก 1.75 เหลือ 1.25 เพราะฉะนั้นงบไตรมาสนี้เนี่ย หลายคนก็คิดว่า แบงก์เนี่ย NIM จะต้องลดลงอีกถูกไหมฮะเพราะว่ามันลดไปแล้วตั้งแต่คุณเศรษฐพุฒิ เพราะฉะนั้นคนก็เลยก่อนหน้านี้คนก็กังวลว่างบไตรมาส3ของแบงก์เนี่ยจะแย่
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็คงจะ in line พอทิสโก้ออกมาไม่ได้แย่ แล้วแบงก์รอบนี้เนี่ยถ้าเราดูแค่ operation ส่วนที่เป็น NIM เนี่ยจะเห็นว่าเขาคงแย่ ลดลงคงลดลงพอสมควรแต่พอไปรวมพอร์ต ที่เกิดจากการบริหารสภาพคล่องของเงินที่เขามีเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะมีเกณฑ์เพราะยิวถ้าเราไปดู10 ปี bond yield ของไทยเนี่ย
ครับ
ลงมาต่อเนื่องจนไปต่ำสุดเนี่ยประมาณ
อืม
1.1 1.2 ก่อนที่จะเด้งกลับมา 1.3 1.4 ตอนเนี้ย
อะฮะ
ในช่วง Q3 แปลว่าเขามีเกณฑ์ส่วนนั้นขึ้นมาแล้ว
ครับ
Q4 อาจจะมี loss ได้ก็ว่ากันไปแต่ Q4 ภาพมันเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเราไม่ลดดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ครับ อา
เพราะฉะนั้น NIM มันก็จะ stable แต่ที่ cost fund มันจะเริ่มลงละพอ
โอเค
cost fund เนี่ยของแบงก์กรุงเทพเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเขาดู cost fund เขาเนี่ยเขาจะมี fix อยู่ประมาณ 40% นะครับแล้วก็ float อยู่ประมาณสัก 60%
ครับ
current saving fix อยู่ครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนเนี้ยเดี๋ยวจะครบ เพราะฉะนั้นไตรมาส 4เขาจะไม่มีผลกระทบเรื่อง NIM มากแหละเหมือนไตรมาสนี้
อืม
ถึงแม้ว่าพอร์ตจะไม่ gain เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยลงจ้งในแง่ของ ทิศทางดอกเบี้ย
ครับ
มันน่าจะเป็นไตรมาสสุดท้ายที่ impact ต่องบการเงิน
อา
กำลังมองก็คือนั่นคือ bottom out ในเชิงของ NIM
โอเค
คือไม่ได้แย่กว่านี้เพราะนี่ต้องคิดเป็นมาว่าดอกเบี้ยอย่างที่
อา
บอกว่ามันคงไม่ลดเราคิดว่าไม่ลดก่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องถือไซส์สองขานะครับ
อืม
เรื่องนโยบายท่านต้องมี policy ในใจว่าท่านคิดว่าเขาจะลดไม่ลด
ครับ
2 bottom up ของตัว NIM นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองข้อแรกคือ
อืม
ในมุมมองผมมองว่า NIM เนี่ยน่าจะเริ่ม stable ละหลังจากนี้
อะฮะ
ซึ่งก็เป็นจุดขายหลักของแบงก์
อืม
แบงก์มี 2ประเด็นคือ
อืม
NIM ก็คือคูณอัตราดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ครับ
ค่าอัตรารายได้ที่เขาได้2คือการเติบโตของสินเชื่อ
อืม
อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งที่จะไปพูดกันไปนะครับ
ครับ โอเคสินเชื่ออะเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่บางคนก็บอกว่านอกเหนือจาก2เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวนี้คนจะลงทุนแบงก์ก็ต้องดูคุณภาพสินทรัพย์ด้วยคุณภาพสินเชื่อด้วยอาของอันนี้
นะ
ของแบงก์กรุงเทพเป็นไงบ้างครับ
คือแบงก์กรุงเทพถ้าเราดูคุณภาพสินเชื่อเนี่ย ให้ดูสัดส่วนโครงสร้างลูกหนี้ก่อนก็ได้
ครับ
ขอโทษครับหมุนอีกทีหนึ่ง นะครับ คือจะเห็นว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ย โครงสร้างเนี่ย loan by industry เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ มี real estate ที่คนกังวลนะตอนนี้ผมบอกเลยคนกังวล
อา
real estate
อา
มีอยู่ 8% เอง
อ๋อ
จากสินเชื่อประมาณ 2.7 ล้านล้าน
โอเค ครับ
ไม่ได้เยอะ housing เนี่ยคือก็คนอย่างพวกเรา
ครับ อืมๆสินเชื่อบ้าน
ถ้าเรามีบ้านเราซื้อบ้านเราก็จะกู้ส่วนนี้
คนปกติโอเค
ก่อนหน้านี้แบงก์กรุงเทพที่ underperform เขาบอกว่าเขามี export link เยอะ corporate ต่างๆที่ส่งไป export เขากลัวว่าพอทรัมป์มาเนี่ย
ครับ
บริษัทพวกนั้นจะมีปัญหาไอ้ส่วนนั้นน่ะเยอะเขามี SME น้อยเพราะนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่อง SME ไม่เหมือนท็อปแบงก์อื่นเพราะฉะนั้นแบงก์ที่ผ่านมาแบงก์เทพมา underperform เพราะว่าเขาลงเรื่อง tariff ของทรัมป์นี่แหละ impact
อืม
แล้วก็จะกลัว property แต่ว่าจริงๆ property มีแค่ 8%
ครับ
แล้วถ้าเราไปดูเขาเรียกว่าตัว reserve เมื่อกี้คุณภาพสินทรัพย์ถูกไหมฮะคุณภาพสินทรัพย์
ครับ
ไม่ได้แย่
อืม
นะครับ reserve ตอนนี้มีอยู่ประมาณแสนล้าน นี่รวม write off ไปแล้วด้วยนะ
ครับ
เทียบขอโทษ NPL มีอยู่แสนล้าน
ครับ
reserve มีอยู่300,000เกือบ300,000
อาเหลือเฟือเลย
คือ
เกือบ300%
แก่งทั่วแผ่นก็เรียกแก่งทั่วแผ่นแก่งจน
อืม อืม อืม
ถึงจะเป็นข้อที่มาของข้อที่3ที่ผมเคยบอกว่าน่าสนใจตรงนี้ปันผลอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะ reserve มันเยอะมาก
อา อา ครับ
และถ้าไปรวมกับเคสของการบินไทย
อืม อืม
การบินไทยเนี่ยเขามีหุ้น อยู่ 2,400 ล้านหุ้น
ครับเยอะสุดเลยไหม
ถูกไหมฮะต้นทุน2 บาท เยอะสุด
เยอะสุดเลย
ต้นทุน 2.50 บาทเอง
ในทุกแบงก์ครับอืม
แต่ว่าอันนี้ถ้าคิดเป็นมูลหนี้เนี่ยก็คือหุ้นกู้ที่เขาเคยปล่อยไว้ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 5-6 พันล้านซึ่งตรงนี้อยู่ใน
ครับ
reserve นะ แปลว่าพอการบินไทยกลับมา
อืม
trade กลับมาจ่ายหนี้
อืม
มีโอกาสที่จะ reverse ก้อนนี้ก่อน 6,000 ล้านที่เป็นมูลหนี้เดิม
ครับ
กลับมาเป็นสำรองเพิ่มอีกเมื่อกี้บอกมี 300,000 ล้านถูกไหมครับเพิ่มอีก 6,000 แล้วยังมี
อาใช่เออ
capital gain เพราะทุน 2.50 บาทการบินไทยตอนนี้10
อา
บาท คูณไปอีก ได้อีก 20,000 ล้าน
อืม
26,000แล้วซึ่งตอนนี้แบงก์เทพบอกแล้วว่าคงไม่ผ่าน P&L คงจะเข้า Equity ไปเลย โอเค
อ๋อโอเค
แต่ว่ามันอาจจะเข้าไปอยู่ในแง่ของเขาเรียกว่า Maintenance Overlay ECL หรือว่าอะไรก็ไปคือเพื่อ reserve ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่ามีแล้วมี2ก้อนก้อนที่ยังไม่มีใครรู้จริงๆคือการบินไทยเป็นเงินกู้เป็นหนี้เงินกู้ของ BBL อีกเท่าไหร่อันนี้คือส่วนของแปลงหนี้เป็นทุนเขาก็คิดว่ามันมีโอกาส 7-8-9 พันล้านเพราะฉะนั้น ประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการบินไทยเนี่ยที่จะมีผลทำให้ reserve แบงก์กรุงเทพมัน
ครับ
อาจจะเพิ่มขึ้นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย อาจจะถึง 30,000 ล้านเนี่ย ที่ related แต่เราไม่ต้องอันนี้ต้องท่านนักลงทุนต้องฟังก่อนมันมีตัวเลขแค่คาดการณ์บางส่วนแค่นั้นเองแต่รวมๆผมคาดว่าอาจจะถึงเกือบ
อ๋อ โอเค ครับๆ
30,000 ล้านนะที่มันซ่อน
อืม
value ของการบินไทยที่เกี่ยวเนื่องกับ BBL ซึ่งตรงนี้ไม่ผ่าน
อืม
P&L นะท่านไม่ต้องกังวลว่าโอ้จะทำให้การบินไทยงบ BBL เนี่ยกระฉูดขึ้นมาเป็น
<chuckles>
จาก 40,000 ล้านที่วันนี้
อา
45,000 เนี่ยจะกลายเป็น
อืม
7-8 หมื่นท่านไม่เห็นภาพนั้นแต่มันจะมีเห็นภาพตรง
อาอันนั้นต้องแบงก์อื่นแล้วแต่วิธีการบันทึกบัญชีเขา
ผมคิดว่าไม่มีค่าแบงค์ไหนกล้า book ในตอนนี้
อา <chuckles>
เพราะเขาคิดว่าการบินไทยต้องคิดเป็นหมายว่าพอผ่านมกราท่านจะเจอความจริงของการบินไทย
อา
เพราะ
หุ้นที่ขายได้
silent period จะหมด
มีอีกเยอะเลย
มันจะมาขายจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นตอนนี้มันไม่ได้เห็นราคา
อืม
demand supply ของหุ้นที่แท้จริงอยู่เพราะฉะนั้นแบงก์ก็มีใครกล้า
ครับ
book หรอกต่อให้เห็นว่าตอนนี้ book กำไรบานแน่นอนเลย 2-3 เมืองมันอาจจะฮวบเลยเหลือครึ่งนึงก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลแต่ว่าประเด็นที่จะชี้
<chuckles>
point คือการบินไทยมันจะให้ reserve ของแบงก์กรุงเทพที่มีเยอะอยู่แล้วยิ่งเยอะเกินความจำเป็น
อาเพราะฉะนั้นก็อาจจะดีดกลับมา
เพราะ บีดกลับมาตรงที่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามองว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ย มี reserve เยอะ
ครับ
แต่ว่าเป็นคนที่จ่ายปันผลน้อยมากคือประมาณได้
น้อยสุดเลย
5% กว่าๆ
อา
ประมาณ8.50 บาท
ชาวบ้านเขาไป
ในปีนี้
7-8-9% เนาะ
ใช่ พอยก็คือ เขาอาจจะกลับมาจ่ายเหมือนชาวบ้านหรือไม่
เออ
ซึ่งผมคิดว่า จะกลับมาจ่ายเหมือนชาวบ้านด้วยเหตุผล 2-3 ข้อคือ เขาเห็นการสิ้นสุดของการ NIM ที่เขาจะ damage ไปละ
ฮะ
ถูกไหมในระยะสั้นและการนำแค่อีกแค่หนึ่ง
อืม
cut เขาคงเดาได้ว่าถ้าจะโดนอีกโดนเท่าไหร่2การบินไทยจะเพิ่ม reserve ให้เขาหนาขึ้นอีก
อืม
ซึ่งก็ไม่มีความจำเป็น
ครับ
ที่จะต้องเก็บไปมากกว่านี้มากมาย นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่มาว่าพอมี reserve เยอะ เดี๋ยว book value มันจะใหญ่เกินไปอีกนะ price book เขาเนี่ยต่ำที่สุดละ
อะฮะ
0.5 เพราะ book เขามันมากกว่าคนอื่นเพราะเขาไม่ยอมจ่ายออกมาไง
ใช่ ใช่ อา
point ก็คือ เขาอาจจะต้องคิดแล้วแหละว่า ROE เขาจะเตี้ยต่ำตมไปขนาดนี้ไปเขาเป็นแบงค์ที่ ROE ต่ำ
เออๆๆ
เพราะว่า book มันใหญ่
เพราะว่าเออใช่
ไม่ได้บอกกำไม่ใช่เขากำไรไม่ดีกำไรก็ประมาณคนอื่น
ฐานมันบวม อา
กำไรมันไตรมาสละหมื่นล้านเหมือนกันถูกไหม
ครับ
แต่ book มันบวม
อืม
เพราะฉะนั้น ROE มันเลยต่ำเพราะฉะนั้น ในมุมมองของ management มันก็ โอเคผมมั่นคงอ่ะผมมั่นคงก็พูดได้นะแต่ถึงจุดหนึ่งก็ความมั่นคงมันก็ต้องมี
อืม ครับ
space ในการที่จะ release มันบ้างนี่คือเหตุผลที่มาว่าสุดท้ายผมเชื่อว่า ก็อาจจะจ่ายเป็นผลมากกว่าคาดเช่นถ้าจ่ายไป
อืม
7% เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
อืม
ก็ 5.7 5.8 เพิ่มอีกประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆ 2% เนี่ย
ครับ
คิดคูณราคาหุ้นของแบงก์กรุงเทพ150กว่าเกือบ3บาทที่จะมีโอกาสที่ extra เพิ่มขึ้นจาก
อา
ที่มากขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
มันเลยดู คุ้มที่จะ bet ไหมหรือเปล่าถูกไหมสมมติถ้าเราพลาด
อืม อืม
bet ไป เขาไม่จ่ายเท่าคนอื่นจ่ายเราก็ได้เท่านี้ 5% 6% แต่ถ้าฟลุก
ก็แค่เหมือนเดิม อืม อืม
ว่าเขาจ่ายเพิ่มขึ้นเราจะได้เพิ่มพิเศษในฤดูกาลปันผลรอบหน้านะ
อืม
รอบนี้ท่านไม่เอาแต่ว่าแบงก์เวลาจะซื้อดักปันผลเนี่ยท่านไปรอบฤดูกาลก่อนงบประกาศไม่ได้นะเพราะหุ้นมันขึ้นไปรอมันก็คือ timing ประมาณนี้แหละ
อา
หลังจากงบจบ dividend ครึ่งปีแรกมาท่านสะสมกับครึ่งปีหลังไปซึ่งปกติแบงก์จ่ายครึ่งปีหลังมากกว่าครึ่งปีแรกด้วย
โอเค ครับ จริงๆก็คือช่วงแถวๆนี้แหละหาจังหวะในการเก็บถ้าอยากได้ปันผล
ใช่
แล้วก็แบงก์กรุงเทพเป็นตัวเดียวที่ลุ้นเพิ่มอัตราส่วน
ใช่ซึ่งต้องสอดรับ
Dividend เพราะว่าปกติจ่ายน้อยกว่าชาวบ้านเขา
ใช่แล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราคาดการณ์ง่ายว่ากนง.ดูเหมือนจะ pause เรื่องการลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีลมเดิมเนี่ยเป็นเขาเรียก
อะฮะ
headwind ลมต้านใช่ไหมโอ้
ครับ
งบ ลบมันต้องเจอความพันถดถอยของ NIM ตอนนี้ไม่มีละ
ครับ
ไม่ หนุนหลังก็จริงนะแต่ไม่มีลมต้าน
อืม อืม
ก็ดูเหมือนจะไปได้สบายขึ้นเพราะกลุ่มแบงก์เนี่ย ถ้าโดยรวมจริงมันดีทั้งหมดอะถ้าในภาพนี้นะแต่ถ้าผมเลือกพอยว่าชอบแบงก์ตัวไหนที่สุด
ครับ ครับ
ก็อยากจะชอบว่า เป็น BBL
อะฮะ ซึ่งต่อให้สินเชื่อไม่โตก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าตลาดก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้ว
ใช่ เพราะสินเชื่อที่เราดูเนี่ย จริงๆเนี่ยเขา guiding เนี่ย
อืม
ครึ่งปีแรกสินเชื่อแทบจะไม่โตนะแต่เขาบอกเนี่ย
ใช่
loan growth ปีนี้
ก็เขาไม่ปล่อยอะเขาก็ปล่อยสิจะได้โต <chuckles>
3-4% แต่กำลังจะบอกว่าถ้าคิดแบบ เออไปว่าครึ่งปีแรกไม่โตเขาบอกทั้งปีจะโต
เออ
30 ถ้าครึ่งปีหลังคุณต้องปล่อยเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้
โอ๊ยแปลว่าคือ
3-4% เนี่ย
เออๆๆมันก็ต้องบวมไปเท่าหนึ่งอะอาจจะเห็น
ถ้าคิดกลับกันนะหรือว่าเขาจะคิดว่า
7-8% งี้เหรอ
หรือว่า ปี2ภาพก็คือเดี๋ยวเขามาปรับเป้าในประชุมรอบนี้
เออ
ผมเหลือ 1% พอ <laughs> หรือผมยังยืนว่า
ใช่ๆ ใช่ อืม
3% เดี๋ยวเราต้องมารอดูประชุมรอบนี้ของกนง.ของกลุ่มแบงก์เทพนะแต่ผมเดาว่าคงจะลดลงมาส่วนหนึ่งแหละคงจะเหลือมาสัก
ครับ อืม
2% แต่ก็ยังดูบู๊อยู่นะเทียบกับครึ่งปีแรก
อืม ครับ
เพราะเหตุผลอะไรว่าเพราะ reciprocal tariff เนี่ย มันดูผ่อนคลายลงเพราะนั้นแบงก์อาจจะกล้าปล่อยกลุ่มลูกค้าเขาซึ่งเป็นกลุ่ม
ครับ
corporate ขนาดใหญ่สไตล์แบงก์เทพอยู่แล้วเขาจะค่อนข้าง
อะฮะ อืม
conservative นะแต่อันไหนที่เขาคิดว่ามั่นใจเนี่ยเขาปล่อยจริงๆคนที่กู้แบงก์เทพจะรู้ว่า ดอกเบี้ยแบงก์เทพถูกกว่าคนอื่นและใครที่ได้กู้แบงก์เทพได้เพราะคุณมี qualify บางอย่างที่แบงก์เทพโอเคในแง่ของเครดิตนะ
ครับ ครับ
วันนี้เพราะฉะนั้นสินเชื่อ จะมองบวกก็ได้
อืม
จะมองลบก็ได้คือถ้ามองว่าเดี๋ยวเขาปรับเป้าลงจะถือว่า negative ก็ได้แต่เรามองว่าครึ่งปีแรกมันไม่โตอ่ะแต่ถ้าครึ่งปีหลังโต
อืม อะฮะ
2% ว่าเขาก็ต้องคูณ2อยู่ดีถูกไหมจากครึ่งปีแรกเพราะนั้นก็อาจจะเห็นการเร่งตัวขึ้นของสินเชื่อในครึ่งปีหลังซึ่งดีกับกลุ่มแบงก์โดยธรรมชาติ
อืม ครับ โอเค แล้วความคาดหวังเรื่อง growth มันก็ต่ำมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะโอกาสเซอร์ไพรส์เชิงบวกก็มีแบบนั้น
ใช่คือพูดง่ายๆเธอคิดเชิงบวกได้ง่ายกว่ายกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องเศรษฐกิจที่ผมคิดว่าอันนี้แหละเห็นตรงกันว่า มันดีจริงหรือไม่ได้
อืม
ก็เดี๋ยวประชุมครม.เศรษฐกิจวันนี้ก็คงต้องดูว่าเขาจะมีมาตรการอะไรเพิ่ม
ครับ
ซึ่ง ตอนนี้ผมเชื่อว่า Q4 เป็นอะไรที่ เป็น black box อยู่นะ คือถ้าไม่ทำอะไร GDP Q4 เราจะแย่มากเพราะส่งออกมันเหมือนกับ front load ไปบางส่วน
ครับครับ
แต่ถ้าเขาทำอะไรเนี่ย boost consumption อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะเข้า Q4 ได้ทัน
อืม
แต่ประเด็นคือแล้วปีหน้าเหลืออะไรให้ทำได้
นั่นน่ะสิ
ซึ่งผมก็ต้องฝากรัฐบาลถัดไปไว้ <laughs> แต่ว่าข้อดีคือปีหน้าเดี๋ยวถ้าเลือกตั้งได้มกราจริงๆเนี่ย
ครับ อืมอืม
เขายุบสภาเลือกตั้งภายใน3เดือนหลังจากที่ยุบสภาก็คือ
ครับ
Q1 แล้วกันปลาย Q1
อืม อืม
มันก็เงินก็สะพัดการเลือกตั้งทุกครั้งเงินสะพัดทุกครั้งก็เป็นหลักหมื่นล้านถูกไหมก็หวังว่าครึ่งปีแรกก็ยังเอาต่อกันได้เรื่องของ
อะฮะ
consumption เรื่องของการ retail ในประเทศ
โอเค
อะไรอย่างนี้ก็ยังพอไหวเพราะแบงก์เนี่ย
ครับ
ถ้าดู period จากนี้ไปจนถึงก่อนงบปลายปีแล้วเป็นปันผลเนี่ย ท่านอยู่ใน wave ที่ยังดูเหมือนจะได้ประโยชน์อยู่
อืม
ยังไปได้อยู่เพราะนั้นเนี่ยมี6เดือนเนี่ยผมคิดว่าแบงก์เนี่ย
ครับ
ดูแล้วยังตอบโจทย์การลงทุนในช่วง 6 เดือนนี้
ครับ
ว่ามีโอกาสทั้งได้ Capital Gain ได้เงินปันผล แล้วก็ความปลอดภัยของราคาหุ้นเนี่ย มามีสูง
ครับ
เพราะว่าจริงๆ position ของต่างชาติถือหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยไม่ได้เยอะมาก
อืม อืม
เพราะขายมันก็ขายได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ มันคงไม่ได้ขายมากกว่านี้ละ
ฮะ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเราน่าจะคุยกับพี่จุงเมื่อวานนี้เพราะว่าวันนี้มันขึ้นมาพอสมควรแล้วยังตามได้อยู่ไหม
ใช่คือ
ในเชิงกลยุทธ์เอายังไงดี
ตามได้ตามได้ จริงๆอ่ะก็ส่งหุ้นไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ผมส่งหุ้นให้ทีมมาตั้งแต่เมื่อวานว่าผมจะเลือกตัวนี้เขาแอบดูทางนี้หรือเปล่า
<chuckles> เออ โอเคโถ
<laughs>
ผมไม่ได้แอบดูผมไม่ได้แอบดูผมโปร่งใสผมโปร่งใส
จริง คงไม่ได้ประเด็นว่าเพิ่นว่าเขาเห็นงบทิสโก้มันดีผมคิดว่า
อืม โอเค
ผมว่าทิสโก้เขาก็เห็นชัด แล้วก็คนไม่ต้องคิดไม่ต้องนักวิเคราะห์แบบผมหรอกฮะผมก็ดูออกว่าพอแบงก์ชาติพอดอกเบี้ย
ครับ
ปันผลเริ่มดีอะไรเงี้ยมันก็เล่นหุ้นแบงก์ในปกติ แล้วรันเวย์รอบนี้แบงก์ผมไม่ได้มองแค่เดือน2เดือนไงผมมองระดับ6เดือนที่จะไปลุ้นปันผล
อืม ครับ
ถึงบอกว่าทำไมถึงต้องเลือกเป็น BBL ตัวเดียวก่อน
อืม
เพราะ
โอเค
คุณได้เปรียบมากกว่าคนอื่นตรงนี้คุณมีโอกาสลุ้นปันผลที่มากกว่าปกติได้
อืม ได้ upside เพิ่มส่วนเพิ่ม
ใช่
โอเคจากนโยบายปันผลนะครับ งั้นทีนี้ทางดาโอเรามองราคาเป้าหมายยังไงบ้างเดี๋ยวจะมีโอกาสปรับเพิ่มอีกไหมหรือยังไงครับ
คิดว่าอยู่ใน process นะครับ คิดว่าตอนนี้เราอยู่ให้ที่168 บาท
ครับ
นะฮะ price per book แค่ 0.6 เอง แต่ book มันจะน่ากลัวมากเลยนะ เพราะ book มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาหลังจากงบไตรมาสนี้ ผมเชื่อว่า book ของ
อา
มันจะบวกขึ้นมาเป็นหลักหมื่นล้านนะ
อา เฮ้ย
เพราะฉะนั้น book ไตรมาสนี้ของ
ครับ
BBL เนี่ยจะยิ่งต่ำ คือ book มันจะยิ่งใหญ่ price per book
จะไม่ถึง 0.5 ไหม ถ้าไม่ถึง 0.5 มันจะเศร้ามากเลยนะ
ต่ำ 0.5 รอบนี้ต่ำแน่เลยต่ำ 0.5 แน่นอนหลังงบออกนะผมว่าต่ำ 0.5 ยกเว้นว่าเนี่ยหุ้นคนฟังรายการเราวันนี้เรารีบไล่ซื้อ
อืม เออ
BBL จนมันไป160
อา
กว่าแล้วมันก็ทำให้รอบนี้
โอเค
book มาเหลือแค่ 0.5 เหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อาได้ลองไปลุ้นกัน
แต่โอเค BBL เนี่ยมีความเสี่ยง
ครับ
อันหนึ่งที่ทุกท่านต้องติดตามเพราะเขามีลงทุนใน อินโดแบงก์ที่อินโด
ครับ
ต้องยอมรับว่าอินโดก็เป็นเศรษฐกิจที่ไม่ได้แบบ growth ดี แต่ก็มีความเปราะบางนะฮะก็เป็นสิ่งที่
อืม
เรารู้ช้าด้วยนะ
อืมๆ
แต่แบงก์เทพสไตล์แบงก์เทพค่อนข้าง conservative อยู่แล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเขาไปตั้งสำรองไว้พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นักลงทุนต้องติดตามได้ไม่ใช่ว่าเพลินกับ
ครับ
ความภาพรวมของเมืองไทยที่ดูนิ่งแต่ต่างประเทศก็เป็นอะไรที่อาจจะกระทบแบงก์กรุงเทพได้
อา
ซึ่งก็แตกต่างกับแบงก์อื่นๆพอสมควร
อะฮะ
ที่ไม่มีการลงทุนในแบงก์ขนาดใหญ่เหมือน BBL
อืมๆ โอเค
นั่นก็เป็นอันหนึ่งที่ คิดว่า in mind ด้วยนะครับ
โน้ตไว้โน้ตไว้แต่ไซซ์ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากเมื่อเทียบกับโดยรวมถูกไหม
ใช่
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ธีรวุฒิมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ